สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ตัวนี้ไฟเข้าอยู่แต่เครื่องไม่ทำงานนะครับผมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราเช็คด้วยตัวเองได้นะครับ สังเกตน้ำอุ่นทุกยี่ห้อจะมีปุ่มน็อตตรงนี้นะฮะเราไขเราขันตรงนี้นะข้างล่างนะครับเนี่ยบางทีก็มีข้างบนกับข้างล่างแต่ส่วนมากจะมีข้างล่างตัวเดียวนะครับหมุนขันตรงนี้ออกนะครับ เวลาขันออก อย่าลืมนะฮะลงเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับผมนะฮะน็อตจะประมาณนี้นะฮะข้างล่างนี่นะฮะตัวเดียวนะครับผมส่วนมากจะมีตัวเดียวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นบางรุ่นก็จะมี2ตัวอยู่ข้างบน อยู่ด้านบนนี้1ตัวแล้วก็ด้านล่างนี่1ตัวนะครับผมวิธีเอาออกนะครับดึงลงแล้วก็ชากขึ้นไปอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าไฟเข้าทุกอย่างนะครับ แต่เครื่องไม่ทำงานนะครับผมเปิดน้ำแล้วนะครับนะฮะเครื่องก็ไม่ทำงานไม่ร้อนนะครับ ถ้าร้อนจะมีไฟโชว์ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คแรมนะฮะเช็คแรมครับผมตัวนี้ไฟมานะฮะตัวกันดูดก็ตัดปกตินะครับแต่ไม่ทำงานนะครับผมไฟมาอยู่นะครับโอเคไฟไม่ขึ้นนะครับ สังเกตได้นะครับผมเวลาไฟไม่ขึ้นนะมันจะมีตัวควบคุมด้านบนอีกทีหนึ่งครับผมอยู่ด้านบนอาจจะเด้งนะฮะตัวข้างบนนี้นะครับตัวนี้นะครับเทอร์โมสตันนะครับผมเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิหรือว่าตัวควบคุมเป็นวาล์วควบคุมความร้อนนะครับ เวลาร้อนเกินองศาที่กำหนดของแต่ละเครื่องนะฮะจะตัดหรือว่าจะเด้งนะครับผมมีตัวรีเซ็ตปุ่มเล็กๆข้างบนนี่นะสังเกตนะครับจะอยู่บนหม้อต้ม นะฮะ เป็นตัวดำๆมีขานะแมงไฟนะ เราก็กดเข้าไปตรงปุ่มรีเซ็ตนะครับผมแล้วก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม ต้องลงเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ต้องลงเบรกเกอร์ก่อนนะครับผมแล้วก็ ลงเบรกเกอร์เสร็จนะฮะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายดูนะฮะมันเป็นแบบ ครับตรงหัวด้านบนนี่นะปุ่มดำๆนี่นะ ฮะสังเกตตรงนี้นะฮะจะมีปุ่มนะฮะให้เราทำการกดลงไป นี่นะ ปุ่มนี้นะครับ ลงเบรกเกอร์ได้นะเวลา กดไปปุ๊บจากนั้น เมื่อกี้มันมีเสียงนะครับเรามาขึ้น เบรกเกอร์กันดูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดน้ำกันดูครับ เครื่องกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ ง่ายๆครับผมน้ำกลับมาร้อนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีเบื้องต้นง่ายๆแค่ลงเบรกเกอร์แล้วก็ กดตัวรีเซ็ตด้านบนนะฮะ ครับ สำหรับตัวนี้เป็น เทอร์โมสตันนะครับเดิมนะครับผมหน้ากากนะครับ ล็อกข้างบนก่อนนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับ นะบางตัวจะติดตรงนี้นะฮะต้องกดแล้วก็ปรับให้มันเข้าล็อกตรงนี้ก่อนนะ ตัวนี้จะ โอเคตัวนี้ได้นะครับ ถอดแล้วก็ ปีกคืนได้ง่ายนะครับผม กดเข้าไปนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ยึดน็อตนะครับผม ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วนะครับอาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมได้มี ไปซ่อมที่ไหนอีกนะฮะมันเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวผมมาลงให้นะครับจะได้เป็นกรณีศึกษาหรือว่า อยู่บ้านของลูกค้าอยากทำเองได้นะครับแต่ก็แนะนำดีที่สุดก็คือลงเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ตัวเราและก็ทรัพย์สินของเราด้วยนะครับผมครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ